สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอล เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับถือว่าเป็นนัดที่3ในรอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้นะครับถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องเลยนะครับเปิดบ้านเอาชนะโปฮังสตีลเลอร์ด้วยสกอร์1-0นะครับจากประตูชัยของกีเม่บิสโซลี่ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นประตูชัยที่ทำให้บุรีรัมย์เล่นมา3นัดนะครับเก็บทั้งหมด7แต้มนะครับยังไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มเดือดไปเลยนะครับในฤดูกาลนี้กับแชมเปี้ยนลีกนะครับในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างแล้วก็มาเริ่มไล่ดูกันดีกว่านะครับเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งบุรีรัมย์วันนี้นะครับมา 3-5-2 ผู้รักษาประตูนิวเอเทริกกองหลัง3คนเคนนี่ดูกาวคอติสกูดแล้วก็คิมมินฮยอกวิงแบ็กฝั่งซ้ายสัสลักไหบาโคนวิงแบ็กฝั่งขวาดีออนคูกองกลาง3คนมีธีรทรบุญมาทันจับคู่กรันคาสิตกองตะลุกลูคัสคิดพิมพ์ส่วนหน้าคู่นะครับเป็นสุภชัยใจเด็ดจับคู่กับเยเม่บิสโตรี่นะครับต้องบอกว่าวันนี้มาในชุดที่ full team เลยนะครับสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าส่วนทางฝั่งโปฮังสตีลเลอร์นะครับวันนี้มาระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูวังยินแจหลัง4คนมีลีกิลแบงนะครับจับคู่โจนาธานอัสโปปาติมิดิสแบ็กซ้ายแวนเดอร์สันแบ็กขวาโอจองวอนนะครับกองกลาง2คนมีโอบดานอาริโอโกจับคู่คิมจองโฮ ขออภัยนะครับคิมจองวูปีกซ้ายฮองยุนเจซังปีกขวาคิมอินซุงส่วนหน้า2คนนะครับเป็นยอเก้เตเซราจับคู่กับเบียกซงดุงนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งของโปฮังสติลเลอร์เนี่ยก็มีการ rotation ทีมบางส่วนนะครับก็ คือตัวเกาหลีของเขาเนี่ยที่ผมไปดูในประวัติที่ลงในฤดูกาลนี้มาเนี่ยจะบอกว่า ค่อนข้างที่จะกระจายกันนะครับในอันดับตารางเคลีกเนี่ยก็อยู่กลางๆครับมาอันดับ4อันดับ5ก็ถือว่า จบรองแชมป์มาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือในตำแหน่งข้างหน้าเนี่ยจะไม่มีคนที่ ชัดเจนว่าคนไหนเป็นดาวซัลโวเด่นๆเนี่ยครับจะกระจายกันยิงทั้งทีมเลยโดยผู้เล่นต่างชาติเนี่ยก็จะไปแกนหลักอยู่4คนนะครับคือหลังกลางหน้าอย่างละหนึ่งเลยนะครับโดยกองหลังเนี่ยก็จะเป็นโจนาธานนะครับวันนี้ที่เป็นคนออสเตรเลีย1แล้วก็จะมีโอเบอร์ดานอาริโอโกเป็นกองกลางชาวบราซิล2คนแล้วก็จะมี จอเกเตเซราเป็นกองหน้านะครับตัวบราซิลที่จะเป็นแกนหลักประมาณนี้นะครับแล้วลืมอีกหนึ่งคนเลยคือแบ็กซ้ายเป็นบราซิลเหมือนกันนะครับชื่อว่าแวนเดอร์สันเนี่ยจะเป็นแกนหลักๆเด่นๆของทางโปฮังเนี่ยเป็นประมาณนี้ไปนะครับ ส่วนในรูปเกมวันนี้นะครับครึ่งเวลาแรกก่อนก็จะเป็นครึ่งที่จะบอกว่าทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยเปิดเกมมาได้อย่างดุดันเลยนะครับเริ่มเกมมาครองบอลได้ดีแล้วก็โอกาสยิงมาก่อนเลยนะครับจากสุภชัยใจเด็ดแต่ก็ยังเบาไปนิดนึงนะครับวังอินแจผู้รักษาประตูก็ยังคงเซฟไว้ได้อยู่นะครับพอพ้นช่วงสักประมาณ15 นาทีแรกมาแล้วเนี่ยก็ ถือว่าทางฝั่งโปฮังสตีลเลอร์เริ่ม จะเข้าสู่ร่องรอยกับเกมได้ดีมากขึ้นนะครับจากช่วงแรกที่จะเป็นบุรีรัมย์ครองบอลเป็นส่วนใหญ่เริ่มที่จะครองบอลได้บ้างนะครับแล้วไปไปมาๆเนี่ยสรุปภาพรวมจนครึ่งในครึ่งแรกเนี่ยก็มาจบที่การครองบอลค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับจากสถิติออกมาในประมาณ 55-45% เป็นบุรีรัมย์เหลื่อมกว่านิดๆเท่านั้นเองในแง่ของการครองบอลนะครับก็เลย ต้องบอกว่าเป็นครึ่งที่ค่อนข้างตึงๆแล้วก็สูสีกันมากเลยนะครับถ้าว่ากันถึงโอกาสยิงที่เข้ากรอบเนี่ยก็จะมีคนละครั้งของบุรีรัมย์คืออาร์มที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนทางฝั่งของโปฮังเนี่ยก็จะมี ฮองยุนซังนะครับได้ยิงแต่นิวเอเทลิตก็เซฟเอาไว้ได้ในนาทีที่33นะครับเนี่ยช็อตนี้ถือว่าเอเทลิตโชว์เลยนะครับว่าโกระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าเรามีไว้ในทีมเนี่ยก็ค่อนข้างไว้ใจได้เลยกับการเล่นในระดับเอเชียแบบนี้นะครับเพราะว่าลูกนี้ค่อนข้างสำคัญเลยกับในช่วงครึ่งแรกทำให้ยังรักษาสกอร์ไว้ได้แล้วครึ่งหลังเลือกวิธีเล่นได้นะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยโอกาส ที่มีเนี่ยก็จะเป็นยิงนกตกปลากันส่วนใหญ่นะครับหลุดกรอบอะไรเงี้ยซึ่งจะเป็นทางฝั่งโปฮังสตีลเลอร์นะครับในมุมของผมที่ดูจะค่อนข้างมาบ่อยกว่าบุรีรัมย์โดยจะเป็นการตัดแล้วก็สวนกลับนะครับต้องบอกว่าเกม transition นะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทสำคัญกับเกม ในทั้ง2ครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับโดยครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่าเดือดมากๆเลยนะครับเวลาฝ่ายไหนตัดบอลได้เนี่ยหรือว่าเป็นฝ่ายครองบอลเนี่ยต้องบอกว่า เวลาครองบอลแล้วจะมีเวลาคิดไม่เยอะจริงๆนะครับจะโดนอีกฝ่ายตัดได้ตลอดเลยซึ่งถือว่าการขับเคลื่อน วัดกันในตรงกลางเนี่ยเป็นทีเด็ดของเกมวันนี้เลยนะครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับสูสีกันมากๆไม่ได้เล่นง่ายกันทั้งคู่ทำให้จบครึ่งแรกไปนะครับสกอร์เนี่ยยังคงทำอะไรกันไม่ได้นะครับจบไป ตึงๆนะครับที่สกอร์0-0ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางฝั่งของ โปฮังสตีลเลอร์เนี่ยก็ ผมมองว่าเขาก็มาได้ค่อนข้างโอเคนะครับโดยจุดที่เหมือนกับเปลี่ยนไปกับในช่วงครึ่งแรกนะคือเหมือนกับเขาพยายามจะดึงเกมช้ามากขึ้นนะครับ ส่วนทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ย ก็ดูถ้าเทียบกันกับในช่วงครึ่งแรกนะผมว่าบุกค่อนข้างได้น้ำได้เนื้อกว่านะครับถ้าภาพรวมทั้งครึ่งเลยโดย ถ้าบอกว่าเล่นไปเนี่ยสักประมาณ60เป็นต้นมาเนี่ยผมว่าบุรีรัมย์เนี่ยเริ่มที่จะ บุกได้ดีแล้วนะครับ โดยต้องบอกว่าทางบุรีรัมย์เนี่ยโอกาสถึงจะบุกได้ก็จริงแต่ก็มีโอกาสไม่ได้เยอะมากนะครับก็คือจะมาเล่นบอลน้อยจังหวะแล้วก็หวังจากลูกนิ่งเนี่ยที่ถือว่าได้เปิดหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับธีราทรอะไรเงี้ยมีโอกาสได้เปิดเตะมุมมาแต่ก็ยังถือว่าไม่เข้าหัวคอร์ติสกู๊ดที่เคยโขกประตูชัยให้กับเกมเซ็นทรัลโค้ชมาริเนอร์ไปแล้ว หรือว่า เซนเตอร์คนอื่นๆนะครับก็ยังไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าประตูที่ได้มาในวันนี้ที่เป็นประตูชัยของทีมในนาที59เนี่ยมาจากจังหวะต่อเนื่องเตะมุมนะครับที่มันเป็นต่อเนื่องมาแล้วกองหลังของทาง FC Seoul นะครับเคลียร์บอลกันออกมาไม่ขาดนะครับเป็นยองวอน ตัวแบ็คขวานะครับเล่นกับสุภชัยใจเด็ดอยู่ลูกนี้บอลพันกันไปพันกันมายองวอนเคลียร์ออกมากลายเป็นว่าบอลไปเข้าทางเจ้าพีนะครับศศลักษณ์ไหประโคนที่เก็บบอลได้จังหวะนี้นะครับแล้วก็คิดเร็วความเร็วเลยเปิดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปลูกนี้แล้วเป็นจังหวะที่เหมือนกับกองหลังกับประตูของทางโปฮังเนี่ยเขากักกักกันนะครับกลายเป็นว่ากีเม่บิสโตลี่เนี่ยที่ ถือว่าสัญชาตญาณกองหน้าเลยนะครับมีจังหวะไม่เยอะเลยในเกมวันนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ชาร์จเข้าไปไม่พลาดนะครับทำให้บุรีรัมย์ออกนำ 1-0 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเทมาทางเกมรับซะเยอะนะครับบุรีรัมย์เพราะว่าทางโปฮังเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกต้องเอาประตูคืนมานะครับบวกกับ ทางโปฮังเนี่ยเปลี่ยนตัวสำรองลงมาด้วยนะครับก็ทำให้ มีความสดอะไรมากขึ้นมามากขึ้นด้วยนะครับต้องบอกว่าโปฮังเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดดีของเขาในวันนี้เลยก็คือเป็นบอลแข็งแรงสไตล์เกาหลีนะครับคือเขาเนี่ยเล่นกันจังหวะจ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับเสียบอลได้ค่อนข้างยากสมมติว่าได้สวนกลับอะไรทีเนี่ยถึงมักจะได้จบถึงหน้าประตูตลอดนะครับ แต่ข้อเสียเลยนะผมมองว่าเป็นเรื่องของความคมนะครับที่ก็ต้องบอกไปใน 11 ตัวจริงอยู่แล้วนะครับว่าเขาไม่มีศูนย์หน้าเป้งๆที่แบบจบหายเลยเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับจะยิงกระจายกันมันก็เลยเหมือนกับ เลี้ยงกินตัวอะไรเงี้ยพอไปได้กันจริงนะครับแต่พอจังหวะจบสกอร์เนี่ยไม่ค่อยจะมีจะแจ้งๆแบบเยอะเท่าที่ควรจะเป็นนะครับกับการที่จะมากดดันบุรีรัมย์ให้ถือว่าเพลี่ยงพล้ำเอาจนได้นะครับซึ่งในช่วงประมาณ10นาทีสุดท้ายเนี่ยด้วยสกอร์ที่มันห่างแค่ลูกเดียวก็อาจจะเสียวๆหน่อยนะครับบุรีรัมย์ก็พยายามจะเปลี่ยนตัวลงมาเพื่อ เน้นมากขึ้นนะครับโดยถอดสุภชัยศศลักษณ์แล้วก็ธีราทรเนี่ยที่ถือว่าแรงเนี่ยเริ่มหมดอย่างธีราทรเนี่ยชัดเจนเลยว่าตะคริวเริ่มขึ้นแล้วนะครับก็บุรีรัมย์เลือกเปลี่ยนเลยส่งคีกอนะครับมีทาบินาสยาโลอย่างเงี้ยนะครับอย่างยาโลเนี่ยลงมาแทนเคอร์ติสกู๊ดเพราะว่าติดเหลืองแล้วก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะโดนเป็นเหลือง2ก็เลยเลือกตรงไหนไม่ safe เนี่ยก็เอาลงมา safe ไปเลยนะครับแล้วก็จะมีวากัสเนี่ยถือว่า ลงมาเนี่ยต้องบอกว่า11ตัวเนี่ยเป็นต่างชาติล้วนเลยนะครับตามกฎเลยที่ FC เปลี่ยนมาถือว่าบุรีรัมย์ใช้สิทธิประโยชน์เต็มที่เลยนะครับวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีเลยนะครับที่ทำให้วันนี้ ทีมของบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกับทางเกาหลีเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่โอ้โหสู้ได้สนุกเร้าใจสุดๆไปเลยนะครับ ก็ ในจังหวะท้ายๆของเกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเสียวใช้ได้เลยนะครับเพราะว่ามี2ดอกเน้นๆของทางโปฮังนะครับที่เขาเปลี่ยนตัวมาเนี่ยก็เร่งมี2ครั้งที่อันตรายคือนาที84ออบิดานนะครับกองกลางกระโดดขึ้นโขกนะครับ ก็ลูกนี้ชนคานนะครับส่วนหนึ่งครั้งเนี่ยคือเป็นจังหวะนาทีสุดท้ายของเกมเลยจอร์จนะครับ จอร์จเตเซราเนี่ยได้ยิงนะครับ ถือว่าเกาสิทธิ์เนี่ยไปแย่ทำลายจังหวะเอาไว้ได้ทันนะครับเพราะสุดท้ายบอลไปโดนพวกเดียวกันเองออกนะครับก็เลยถือว่าเป็นจังหวะที่โอ้โหใจไปอยู่ตาตุ่มเลยนะครับครับ ผมได้ให้กำลังใจอยู่นะครับกับทีมตัวแทนจากประเทศไทยก็เป็นว่ารอดไปได้ในจังหวะสุดท้ายนะครับแต่ว่า จบเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าทำได้สำเร็จนะครับบุรีรัมย์ก็ฝ่ายชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ 1-0 สรุปที่สิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับก็ผมว่าเป็นเกมที่คุณภาพเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็น ในจุดที่เขาเพิ่มโควต้าต่างชาติมาเนี่ยมันก็ถ้าทีมไหนมีเงินลงทุนเนี่ยก็ผมว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับที่ อย่างวันนี้มันทำให้เกมมันมีคุณภาพแบบมากๆเลยนะครับกับตัวผู้เล่นที่เสริมเข้ามาของทางบุรีรัมย์เนี่ยพอมาเจอกับทีมเกาหลีใต้ที่ต้องบอกว่าเป็นบอลที่ระเบียบวินัยดีนะครับ มันก็เลยเป็นเกมที่ผมว่าวัดกันที่แดนกลางเลยวันนี้นะครับโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับผมมองว่าที่มันขาดได้วันนี้นะก็คือเป็นจังหวะที่ เหมือนกับต่อเนื่องจาก set piece มาเลยนะครับแล้วจังหวะเดียวจริงๆที่โซขออภัยนะครับโปฮังสตีเลอร์พลาด ก็เลยเป็นว่าจบเลยนะครับวันนี้1ประตูแล้วก็จอดบุรีรัมย์เกมรับเป็นระเบียบสุดท้ายเอาอยู่นะครับก็เลย เก็บ3แต้มไปได้นะครับ โดยถ้าลงในรายละเอียด11ตัวจริงเนี่ยวันนี้ผมว่าก็ต้องชมเป็นทั้งทีมเลยนะครับในแต่ละแดนเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมกันทั้งหมดเลย ไล่ตั้งแต่แผงรับขึ้นไปเลยนะครับอย่างประตูนิวเอทลิตวันนี้เซฟแบบ กระจายเหมือนกันนะครับประมาณ 2-3 ครั้งในที่ถือว่าสำคัญนะครับกับจังหวะเกมแล้วก็ ผมว่าลูกที่ไม่เข้ากรอบเนี่ยการออกมาตัดบอลอะไรของเขาเนี่ยก็การมีเขาไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ทีมไว้ใจได้นะครับเพราะว่าเวลาเขาตัดเนี่ยถ้าเป็นประตูที่ไม่นิ่งพอเนี่ยก็จะมีกระฉอกอะไรให้เห็นนะครับแต่เอทลิตตรงนี้คือเก็บหมดเลยเวลาลูกไหนเปิดเข้ามาก็ รับอยู่ตลอดนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ทำให้เกมรับเนี่ยก็สบายใจไปได้นะครับ ส่วนในแผงหลัง3คนนะครับเซนเตอร์เนี่ยก็ผมมองว่าเป็นคิมฮินเฮยอกนะครับที่ค่อนข้างที่จะรับบทโดดเด่นที่สุดในเกมเลยนะครับโดยถือว่าเจอกับ ระดับคิมมินฮยอกเนี่ยก็เป็นกองหลังจากจุนบุกุนไดนะครับที่บุรีรัมย์เสริมมาใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็ถือว่านี่แหละครับเกรดแชมป์เจลีกนะครับของคิมมินฮยอกเนี่ยก็มาวัดกันได้เลยว่าเขายังคงคุณภาพอยู่แม้ว่าจะมาเล่นในฟุตบอลไทยก็ตามนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่าชูโรงเลยคิมมินฮยอกคนนี้เด่นที่สุดในแผงหลัง นะครับดูกาวเนี่ยก็จะเป็นทั้งเซนเตอร์ ทั้งกองกลางเลยนะครับเวลาจังหวะพาบอลขึ้นมาเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับอาจจะเป็นคนที่ลองลงมาจากคิมมินฮยอกวันนี้ส่วนเคอร์ติสกู๊ดเนี่ยผมว่าก็ดีนะครับจังหวะที่แบบ ต้องการ individual แบบ physical เน้นๆแบบร่างกายชนกันกู๊ดดีมากเลยนะครับแต่น่าเสียดายที่ไปโดนเหลืองแล้วทำให้แบบสุ่มเสี่ยงในการเล่นไปหน่อยก็อาจจะหักตรงนี้ที่คะแนน drop ลงมาของเพื่อนหน่อยนะครับ ส่วนวิงแบ็กสองข้างวันนี้สัสลักวันนี้ดีเลยนะครับก็ ถือว่ามี assist หนึ่งแล้วก็เกมรับเนี่ยถือว่าช่วยตัดบอลแล้วก็แย่งบอลกลับมาดีมากๆนะครับจุดนี้ผมว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยในวันนี้ส่วนฝั่งดิออนคูเนี่ยอาจจะดู drop หน่อยนะครับถ้าเทียบกับรวมแผงกองหลังใน5คนเนี่ย ผมว่าวันนี้ออกบอลไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับคูแต่โชคดีที่หลายๆครั้งเนี่ยเวลามีพลาดเนี่ยก็เพื่อนมาช่วยซ้อนเอาไว้ได้หรือว่า ไม่เข้าทางโปหังที่ตัดแล้วจะนำไปสวนกลับนะครับเพราะว่าประมาณ3ครั้งเน้นเลยที่คูจ่ายพลาดแล้วค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเลยแต่รอดไปได้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แผงข้างหลังนะครับส่วนตรงกลางกับ part เกมรุกนะครับ ก็ธีราทรบุญทันโกลันเข้าสิทธิ์วันนี้ก็แทบจะกลางๆไปเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการดวลกับกลางอีกคู่นึงอย่างโฮเบดานกับ คิมจองวูเนี่ย ผมว่าสูสีกันเลยทั้ง2ทีมนะครับค่อนข้างที่จะ แทงช่องแบบ killer pass อะไรเนี่ยยากมากๆทั้ง2คนเลยนะครับก็เลยเป็นกลางๆทั้งคู่เลยทั้ง2ทีมเลยนะครับ ส่วน เกมรุกคริสพิมเนี่ยโอ้โหก็ยังคงโชว์คลาสอย่างต่อเนื่องนะครับที่เดียโก้เขาบอกไว้ว่า ไปเอามาได้ยังไงนะครับเก่งกว่าเขาอีกผมว่าเนี่ยแหละครับจริงๆเลยคริสพิมเนี่ยคือคลาสผมว่าเป็นคนที่สามารถตัดสินเกมได้ในเวลาแบบคับขันนะจริงๆเลยนะครับอย่างวันนี้คืออาจจะไม่ได้มีผลประกอบการออกมาเป็นประตูหรือแอสซิสต์ก็จริง แต่เขาเนี่ย ผมว่าการมีเทคนิคแบบแทงช่องอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะดีเลยนะครับมีหลุดไปจังหวะหนึ่งให้ทาบินัสเนี่ยที่ได้ยิงด้วยแต่น่าเสียดายที่ทาบินัสเนี่ยง้างนานไปหน่อยนะครับถือว่าทำให้มีกองหลังของทางโซเนี่ยมาเคลียร์จังหวะนั้นไว้ได้ทันนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เป็น 2-0 ไปแล้วนะครับแต่จังหวะนี้ค่อนข้างเข้าตาเลยสำหรับคริสพิมในวันนี้นะครับความจริงเนี่ยก็เด่นมาหลายเกมแล้วสำหรับคริสพิมในปีนี้ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมาที่อาจร่างกายไม่พร้อมเพราะอยู่ในคู่มือของออสมาลอสนะครับที่เคยทำงานร่วมกันมาเนี่ย ถือว่าแจ่มเลยนะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่ จังหวะการเอาตัวรอดพื้นที่แคบของเขาเนี่ยดีสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนข้างหน้า2คนวันนี้ ก็โอกาสยิงอาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ part ก็จะเป็นการ pressing แต่แดนบนเนี่ยจะค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับ โอกาสคนที่ได้ยิงมากหน่อยเนี่ยก็จะเป็นบิโซลี่นะครับในเกมที่ผ่านๆมาเนี่ยในแชมเปี้ยนลีกอาจจะมีบางเกมบ้างที่เขาเล่นไม่ออกนะครับด้วยพื้นที่ที่น้อยแต่วันนี้นะก็ยังคงเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ผมว่าวันนี้สิ่งที่ดีเลยคือเขาโอกาสไม่เยอะแล้วโผล่มาทำได้เลยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยกับเกมลักษณะแบบนี้นะครับก็เลยเป็นจุดที่ ทำให้เขาเด่นขึ้นมาถ้าเทียบกับสุภชัยใจเด็ดนะครับส่วนอาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับในช่วงที่ครึ่งแรกนะมีโอกาสได้ยิงอยู่แต่ part อื่นเกมรุกอาจจะไม่ค่อยมีบทบาทมากแต่ part ที่ช่วยทีมในการวิ่งเนี่ยผมว่าก็เป็นตามสไตล์สุภชัยนะครับที่จะเป็นเด่นในองค์รวมมากกว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใน11ตัวของบุรีรัมย์นะครับสำรองที่ลงมาเนี่ยอาจจะ มีทาบินัสคีกออย่างเงี้ยผมว่าวันนี้ก็อาจจะ เหมือนจะดีนะครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่อย่างทาบินัสในจังหวะนั้นแหละครับที่อาจจะโดนหักคะแนนไปหน่อยตรงที่ง้างนานไปส่วนคีกอนะผมว่า มีจังหวะเหมือนกับเพิ่งลงมาแต่การเล่นกับเพื่อนเนี่ยดูจะไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่หลายครั้งเหมือนกันนะครับมีจังหวะที่ทำเกมรุกอยู่ประมาณ2ครั้งที่น่าเสียดายที่เขาน่าจะเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนในเกมรับเนี่ยก็ผมว่าลงมาช่วยมีจังหวะหนึ่งที่ทำได้ไม่ดีปล่อยผู้เล่นโซนเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วนั่นแหละครับที่มีออเบดานหม่งชนคานจังหวะนี้ความจริงคีกอควรจะรับ มาปิดจังหวะเปิดได้ดีกว่านี้นะครับก็เลยสำรองลงมาอาจจะเสียวๆหน่อยนะครับส่วนวากัสกับยาโลก็ลงมาเวลาค่อนข้างน้อยกันนะครับยาโลลงมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเคลียร์แบบไม่ต้องบิวอัพแล้วนะครับเคลียร์ทิ้งโอ้โหโอเคนะครับตาม job เขาได้ดีเลย ฝั่งบุรีรัมย์เป็นประมาณนี้นะครับผมว่ารวมๆในเด่นกันทั้งทีมเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะให้ใครมาแล้วแมตช์จริงๆผมว่าต้องทั้งทีมจริงๆนะครับในเกมวันนี้นะครับส่วน ทางฝั่งโปฮังเนี่ยวันนี้ถ้า ผมสิ่งที่ชื่นชอบเนี่ยก็คงจะเป็น physical แหละครับที่เล่นกันค่อนข้างแน่นมากแล้วก็ลูกหนักของเขาเนี่ยทำให้บุรีรัมย์แต่ละครั้งเนี่ยบอล2ก็ไม่ง่ายที่จะเก็บไว้ได้นะครับตรงนั้นผมว่าเป็นจุดที่ดีมากเลยแต่ก็ความเฉียบคมนั่นแหละครับเป็นจุดที่ตัดสินเกมในวันนี้นะครับแม้จะมีโอกาสกันไม่เยอะแต่บุรีรัมย์ทำได้มากกว่าก็เลยนั่นแหละครับเป็นฝั่งที่ ทำให้บุรีรัมย์คว้าชัยไปได้นะครับส่วนโปฮัง ก็ถือว่าสถานการณ์ของเขาหลังจบเกมวันนี้ก็น่าจะถือว่างานหนักเลยนะครับเพราะว่าเล่นมา3นัดนะแพ้ไป2เลยนะครับแพ้จีน ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอเปิดดูเลยแล้วกันสักครู่หนึ่งนะครับ แพ้เซี่ยงไฮ้เซินหัวมา 4-1 นะครับเกมแรกแล้วก็ไปชนะ พอร์ตมานะครับเป็นเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับ 3-0 แล้วก็มาแพ้เรา 2-1-0 นะครับก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับกับโควต้าที่ ตัวต่างชาติที่เพิ่มมาแบบนี้นะครับก็ต้องไปว่ากันในเกมหน้าถัดไปก็ต้องเน้นมากขึ้นแล้วถ้าจะหวังจะเข้ารอบต่อไปสำหรับทีมโปฮังนะครับ ส่วนบุรีรัมย์นะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะไปเตะไทยลีกต่อกันนะครับประมาณ3เกมแล้ว เจอใน AFC Champions League ทีนะก็จะไปเจอกับมารินอสนะครับไปเยือนก็ ถือว่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะวัดบุรีรัมย์เกมนึงเลยเพราะว่าทีมจากญี่ปุ่นเนี่ยบุรีรัมย์ก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจองานง่ายอยู่แล้วนะครับอย่างปีที่แล้วเจอโคฟุแม้ว่าจะเป็น J2 แต่ก็นั่นแหละครับชนะบุรีรัมย์เลยนะครับ แล้วหลังจากเจอ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยก็จะมีเจอคาวาซากิฟอนตาเล่แล้วก็จะมีเจอยาโฮนะครับถือว่าเจลีกเนี่ยจะเป็นทีเด็ดต่อไปแล้วครับสำหรับบุรีรัมย์ว่า ปีนี้จะกับการที่เสริมมาขนาดนี้มาจะเป็นยังไงนะครับผมว่าก็น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเทียบขุมกำลังปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าช่วงนั้นเป็นรามิลเชียเดเยฟอยู่เนี่ยก็หวังอะไรได้ยากแต่พอเห็นทรงการเล่นจาก3เกมแรกแล้วเนี่ยผมว่าก็หวานๆลุ้นได้ยาวๆเลยนะครับแบบนี้แล้วความมั่นใจเนี่ยน่าจะมาเต็มเลยนะครับก็น่าสนใจเลยนะครับว่าเราจะยกระดับมาสู้กันกับทีมจากญี่ปุ่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันหลังเกมกันได้นะครับถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นนัดที่สุดมันเลยนะครับบอลคุณภาพเลยถือว่าเป็นวันที่ เราก็อยากเห็นนี้ในไทยลีกเหมือนกันนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นเหมือนกับเคสได้ดีเลยนะครับว่าถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยในลีกแล้วเราอาจจะต่อไปเนี่ยการเจอกับสถานการณ์อย่างเงี้ยบ่อยๆเวลาเล่นอ่ะมันก็น่าสนใจเลยนะครับว่าบอลไทยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับคลิปวันนี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถ้า ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็น อยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ